ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านเลยนะผมวันนี้ก็กลับกันมาเช่นเคยนะเพื่อน quest วันสุดท้ายของเรานั้นเพื่อนนอกเหนือจากนี้นะผมไม่แน่ใจว่ากิจกรรมเขาจะมีอะไรอัปเดตไหมนะผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาจะอัปเดตมาวันที่31เลยหรือเปล่ายังไงก็เดี๋ยวมารอดูกันนะผมแล้วก็ quest ของเราวันนี้นั้นเพื่อนอ่ะเหมือนเดิมครับผมนี่นะ quest ของเราวันนี้ผม day 5นั้นเพื่อนจะเป็นในส่วนของกระเป๋าปีศาจอันนี้นั้นเพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะเป็นแว่นตานี้ผมซึ่งแว่นตาเนี่ยเมื่อกี้ผมเอาตัวรองเข้าไปทำมันเนี่ยบอกเลยว่าใช้เวลานิดนึงแล้วกันนะผมสำหรับ quest นี้นะอ่ะก่อนอื่นนะผมวันนี้เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปทำในส่วนของกระเป๋าปีศาจนี้ก่อนเลยแล้วกันนะเพื่อนอ่ะขี่รถได้นี่หว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะแล้วก็มีอย่างหนึ่งนั้นเพื่อนเห็นน้องๆบางคนนั้นเพื่อนที่เข้ามาทำใหม่นั้นเพื่อนถามว่าทำทันไหมตอนนี้บอกเลยว่าทำยังทันอยู่นั้นเพื่อนเพราะผมลองเอาตัวลองเข้าไปทำมาเนี่ยก็ยังทำได้อยู่นั้นเพื่อนไอ้โหวตเนี่ยพอเพื่อนคนไหนที่โหวตปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวอันนี้เพื่อนๆได้รับแบตมานั่นเองนั้นเพื่อนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยตู้มันจะรีให้เพื่อนนะผมชัวร์นะผมเมื่อกี้ไปลองมาเมื่อกี้เลยนั้นเพื่อนรับรองว่าได้ชัวร์นั้นเพื่อนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าเข้ามาดูภายในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยรับรองว่าได้ของแน่นอนนะผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตโหวตให้เสร็จเรียบร้อยเลยแล้วกันนั้นเพื่อนให้ครบ5ตู้นั่นเองนะครับ โอเคครับผมอ่ะอ้าวอันนี้น่าจะบั๊กนั้นเพื่อน ตอนนี้ผมโหลดมาแค่4ตู้เท่านั้นเองอ้าวทำไมผมได้แบตแล้ววะก็ช่างมันละกันนะผม เพราะตอนนี้ผมโหวตมาแค่4ใช่ไหมแต่เมื่อกี้แบตมันขึ้นเลย ก็แสดงว่าอันนี้เนี่ยเพื่อนๆได้รับของแล้วนั่นเองนั้นเพื่อน แล้วก็อีกอย่างเนื้อผมอย่างสุดท้ายของเราวันนี้นั้นเพื่อนก็คือแว่นตาเนี่ยนั่นเองนะผม เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนไปทำนะผม ใครที่เข้าปราสาทมาเนี่ย ทางเข้านั้นเพื่อนให้เพื่อนเลี้ยวซ้ายไปนั่นเองนะผมตรงนี้นะ เข้าปราสาทปุ๊บแล้วเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้นั้นเพื่อน อ่ะตามผมมาได้เลยผม มันจะเป็นห้องลิฟต์อย่างนี้นะผมปึ๊บปึ๊บโดยของชิ้นนี้เนี่ย อันนี้เพื่อนๆจะไปกับเพื่อนของเพื่อนๆก็ได้นะ หรือว่าจะไปคนเดียวก็ได้ผม อันนี้เดี๋ยวผมจะไปคนเดียวละกัน ไป ปึ๊บ จากนั้นก็รอเวลาตรงนี้เขานับหมดนั่นเองนั้นเพื่อน ใครที่ยังงงกับกิจกรรมนี้หรือว่าเข้ามาทำแล้วยังไม่ได้เนี่ย ก็ลองเข้ามาดูอีกทีก็ได้นะเพื่อน เผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะงงเหมือนผมนะผม เพราะเมื่อกี้ผมเข้ามาทำผมก็งงเหมือนกันว่าเออของมันอยู่ไหนอะหลังจากที่เข้าลิฟต์มาแล้วนั้นเพื่อน อันนี้ให้เพื่อนทำการเลือกชั้นได้เลยครับผม เพื่อนๆจะไปชั้นไหนนะย้ำห้ามไปชั้น G เท่านั้นเองนั้นเพื่อน เพราะถ้าคนไหนที่โหวตชั้น G เนี่ยเดี๋ยวเขาจะส่งเราไปที่หน้าล็อบบี้นั่นเองนั้นเพื่อน อันนี้ผมจะไล่ไปเลยแล้วกันนะผม 1 2 3 4 นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนั้นเพื่อนว่าของเนี่ยบางคนนะผมมันจะสุ่มให้เหมือนกันหรือเปล่านะ จากที่ผมไปลองเมื่อกี้ผมได้อยู่ที่ชั้น 6 นะผมอ่ะขออนุญาตเปิดอ่ะชั้นนี้ไม่ใช่นั้นเพื่อน ถ้าชั้นที่ถูกต้องเนี่ยมันจะมีแว่นตั้งให้เพื่อนเก็บเลยนั่นเองนะผมอ่ะอันนี้ยังไม่ใช่นั้นเพื่อนก็รอลิฟต์มันปิดแค่นั้นเองนะครับ ปิดเร็วเข้าไปชั้นต่อไปกันอ่ะชั้น2ต่อครับผม แสดงว่าลิฟต์นั้นเพื่อน อันนี้เขาน่าจะสุ่มฉากให้เรานะ เพราะเมื่อกี้ผมเข้ามาชั้น1ชั้น2เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นั้นเพื่อน อ่ะ อย่าบอกว่าเปิดแล้ว ชั้นนี้ก็ไม่ใช่นั้นเพื่อน ก็ไปชั้นต่อไปเลยนะผม อันนี้น่าจะ map Doors ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ใช่แหละ ผมไปลองเข้า map Doors มายังร้อนบอกเลย รอลิฟต์มันตัดไปชั้นต่อไปแล้วกันนะผม โอเค ชั้นที่3ชั้นนี้ไหมไม่ใช่นั้นเพื่อน ชั้นนี้ก็ยังไม่ใช่นะผม ชั้นที่ถูกต้องจะมีแว่นตั้งตรงนี้เลยเพื่อน เมื่อกี้ผมเข้ามาผมก็เก็บไม่ทันนะ ตัวรองผมอะก็ขี้เกียจรอ ผมก็เลยมาทำตัวหลักเลยนะผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ชั้นที่เท่าไหร่นั้นเพื่อน อ่ะ ต่อไปครับผมชั้น4ไป จะมาไหม จะมาหรือเปล่า จ้าเอ๋อ่ะเนี้ยผมเพื่อนๆพอแบตเด้งมาอย่างงี้ให้เพื่อนรีบเก็บตรงนี้ผมปั๊บโอเคก็ถือว่าอันนี้เพื่อนๆก็ได้ของแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนเห็นไหมช่องข้างล่างตรงนี้นะผมปึ๊บใส่เลยละกัน นี่น่าจะเป็นแว่นมองในความมืดนั้นเพื่อนแล้วก็ใครที่อยู่หน้านี้นั้นเพื่อนอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะกดออกรีเกมก็ได้นะผมดูว่าคนไหนที่ได้แล้วเนี่ยก็ปล่อยไปนี่เลยเห็นไหมมันจะเด้งออกอย่างนี้นะผมก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะผมสำหรับ quest วันนี้นั้นเพื่อนอ่ะก็ผมจะมารีวิวแล้วกันว่าแต่ละอย่างทำอะไรได้นั้นเพื่อนตะเกียงก็เอาไว้เปิดเฉยๆแล้วก็อันนี้ผมเป็นรถม้านั้นเพื่อน ปึ๊บอันที่3จะเป็นสร้อยทะลุมิตินั้นเพื่อนแล้วกันที่4เนี่ยจะเป็นแว่นตาแค่นี้เลยแล้วก็5จะเป็นผ้าคลุมล่องหนแค่นี้ผมสำหรับกิจกรรมนั้นเพื่อนแล้วก็นอกนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็รออัปเดตนะผมว่าเขาจะอัพมาให้เราวันไหนนั้นเพื่อนตอนนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรให้เราทำอีกหรือเปล่านะแต่ quest เนี่ยคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในของชิ้นส่วนนั้นเพื่อนชิ้นส่วนทั้ง5ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกทีละกันนะผมเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มาดูคลิปนี้ทีหลังนั้นเพื่อนแล้วก็ดูในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนี่ยจะได้ไปเก็บตามผมได้เลยผมเดี๋ยวคลิปนั้นเนี่ยผมจะเก็บชิ้นส่วนอย่างเดียวเลยละกันนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนั้นเพื่อนสำหรับของวันนี้นั้นเพื่อนใครที่ดูคลิปนี้ยังไงชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยผมแล้วเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาเพื่อนไปรับเกมอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้า